สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสาม พระธรรมล้ำลึกพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ ห้าร้อยสิบสอง สูตรยืนยันความเชื่อไม่กล่าวถึงพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า นอกจากพระธรรมล้ำลึกเรื่องการรับสภาพมนุษย์ การปฏิสนธิและการประสูติ และพระธรรมล้ำลึกปัสกา พระทรมาน การทรงถูกตรึงกางเขน การสิ้นพระชนม์และถูกฝัง การเสด็จลงไปยังแดนผู้ตาย การกลับคืนพระชนชีพ และการเสด็จสู่สวรรค์ แต่ไม่กล่าวอะไรอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับพระธรรมล้ำลึกการดำรงพระชนชีพซ่อนเร้น และพระพันธกิจเทศสอนประชาชนของพระเยซูเจ้า ถึงกระนั้น ข้อความเชื่อที่กล่าวถึงการรับสภาพมนุษย์และปัสกาของพระเยซูเจ้า ก็อธิบายพระชนมชีพทั้งหมดของพระคริสตเจ้าในโลกนี้ เราต้องพิจารณาทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำและสั่งสอน เริ่มตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันที่พระองค์ทรงได้รับการยกขึ้นสวรรค์ โดยคำนึงถึงพระธรรมล้ำลึกการสมภพและปัสกานี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ ห้าร้อยสิบสาม การสอนคำสอนจะต้องอธิบายข้อมูลพระธรรมล้ำลึกที่เรามีมากมายเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าตามโอกาสต่างๆ ที่ตรงนี้จึงเพียงพอแล้วที่จะชี้แจงเพียงองค์ประกอบทั่วๆไปบางเรื่องเกี่ยวกับพระธรรมล้ำลึกทั้งหมดของพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า แล้วจึงกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญในพระชนมชีพซ่อนเร้นและพระชนมชีพเปิดเผยของพระเยซูเจ้า พระชนมชีพทั้งหมดของพระคริสตเจ้าเป็นพระธรรมล้ำลึก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ ห้าร้อยสิบสี่ เรื่องราวหลายเรื่องที่เราอยากรู้เกี่ยวกับพระเยซูเจ้าไม่มีบันทึกไว้ในพระวรสาร พระวรสารแทบจะไม่ได้เล่าอะไรเลยเกี่ยวกับพระชนมชีพของพระองค์ที่เมืองนาซาเรต และส่วนใหญ่ของพระชนมชีพเปิดเผยของพระองค์ก็ไม่มีเล่าไว้เลย เรื่องราวที่พระวรสารบันทึกไว้ก็ถูกเล่า เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสตเจ้า พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อนี้แล้ว ท่านทั้งหลายก็จะมีชีวิตเดชะพระนามของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยสิบห้า พระวรสารเขียนขึ้นโดยคนรุ่นแรกๆที่เข้ามารับความเชื่อ และต้องการแบ่งปันความเชื่อนี้แก่ผู้อื่น เมื่อเขารู้โดยอาศัยความเชื่อว่าพระเยซูเจ้าคือใครแล้ว เขาก็อาจแลเห็นและช่วยให้ผู้อื่นแลเห็นร่องรอยพระธรรมล้ำลึกเกี่ยวกับพระองค์ในพระชนมชีพบนแผ่นดินนี้ของพระองค์ได้ชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างในพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่ผ้าอ้อมที่หุ้มห่อพระวรกายเพื่อทรงสมภพจนถึงน้ำองุ่นเปรี้ยวเมื่อทรงรับทรมาน ผ้าห่อพระศพในพระคูหา เมื่อทรงกลับคืนพระชนมชีพแล้ว ล้วนเป็นเครื่องหมายถึงพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ พระภารกิจและการอัศจรรย์ที่ทรงกระทำ พระวาจาที่ตรัสล้วนเปิดเผยว่าในพระองค์นั้น พระเทวภาพบริบูรณ์สถิตอยู่ในสภาพมนุษย์ที่สัมผัสได้ ดังนี้มนุษยภาพของพระองค์จึงปรากฏเป็นเสมือนศีลศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือเครื่องหมายและเครื่องมือที่พระเทวภาพของพระองค์ทรงใช้นำความรอดพ้นมาประทานแก่มนุษยชาติ และปรากฏให้เห็นในพระชนมชีพในโลกนี้ นำเราเข้าไปสัมผัสกับพระธรรมล้ำลึกที่เรามองเห็นไม่ได้ว่าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า และทรงรับพันธกิจมากอบกู้มนุษยชาติให้รอดพ้น คุณลักษณะทั่วไปของพระธรรมล้ำลึกของพระเยซูเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยสิบหก พระชนมชีพทั้งหมดของพระคริสตเจ้า พระวาจาและพระภารกิจ ความเงียบและพระทรมาน วิธีการเป็นอยู่ วิธีตรัสของพระองค์ เป็นการเปิดเผยพระบิดาให้เรารู้จัก พระเยซูเจ้าจึงตรัสได้ว่า ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วย พระบิดายังตรัสอีกว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา ผู้ที่เราเลือกสรร จงฟังท่านเถิด เนื่องจากว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงรับสภาพมนุษย์ เพื่อปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดา ลักษณะแม้เพียงเล็กน้อยจากพระธรรมล้ำลึกของพระองค์ จึงแสดงให้เราเห็นความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยสิบเจ็ด พระชนมชีพทั้งหมดของพระคริสตเจ้าเป็นพระธรรมล้ำลึกแห่งการไถ่กู้ การไถ่กู้มาถึงเราโดยเฉพาะโดยทางพระโลหิตที่ทรงหลั่งบนไม้กางเขน แต่พระธรรมล้ำลึกนี้ทำงานอยู่ตลอดพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า นับตั้งแต่การที่ทรงรับสภาพเป็นมนุษย์ ที่ทรงยอมกลายเป็นคนยากจน เพื่อเราจะได้ร่ำรวยเพราะความยากจนของพระองค์ ในพระชนมชีพซ่อนเร้น พระองค์ทรงยอมเชื่อฟังเพื่อชดเชยความไม่เชื่อฟังของเรา ในพระวาจาที่ชำระเราผู้ฟังให้สะอาด ในการที่ทรงรักษาคนเจ็บป่วยและขับไล่ปีศาจที่พระองค์ทรงรับความอ่อนแอของเราไว้ และทรงแบกความเจ็บป่วยของเรา ในการทรงกลับคืนพระชนมชีพที่ทรงทำให้เราเป็นผู้ชอบธรรมหนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยสิบแปด ตลอดทั้งพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า คือพระธรรมล้ำลึกแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำ ตรัส และทรงรับทรมาน มีจุดประสงค์เพื่อทำให้มนุษยชาติที่ตกในบาปได้กลับสู่สภาพเดิม ดังที่ได้รับเรียกตั้งแต่แรกเริ่ม
เมื่อพระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ทรงรับเอาประวัติศาสตร์ยาวนานของมนุษยชาติมาไว้กับพระองค์ และทรงเสนอทางลัดไปสู่ความรอดพ้นให้แก่เรา เพื่อว่าสิ่งที่อาดัมทำให้เราสูญเสียไป คือการที่เรามีภาพลักษณ์และความเหมือนกับพระเจ้า เราจะได้รับสิ่งนี้กลับคืนมาในพระคริสตเยซู เพราะเหตุนี้ พระองค์จึงทรงผ่านทุกขั้นตอนของชีวิต และทรงคืนชีวิตนี้ซึ่งเป็นความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้แก่ทุกคน
ความสัมพันธ์ของเรากับพระธรรมล้ำลึกของพระเยซูเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยสิบเก้า ความร่ำรวยทุกอย่างของพระคริสตเจ้ามีอยู่สำหรับมนุษย์ทุกคนและเป็นสมบัติของมนุษย์ทุกคน พระคริสตเจ้ามิได้ทรงพระชนอยู่เพื่อพระองค์เอง แต่เพื่อเรานับตั้งแต่ทรงรับสภาพมนุษย์ เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอดพ้น จนถึงเวลาที่ทรงสิ้นพระชนเพราะบาปของเรา และทรงกลับคืนพระชนมชีพเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม จนทุกวันนี้ พระองค์ยังทรงเป็นทนายแก้ต่างให้เราเฉพาะพระพักตร์ของพระบิดา ทรงพระชนอยู่เป็นนิจเพื่อทูลขอพระกรุณาให้เรา พระองค์ทรงปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พร้อมกับทุกสิ่งที่ทรงดำเนินพระชนมชีพและทรงรับทรมานเพื่อพวกเราครั้งเดียวสำหรับตลอดไป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยยี่สิบ ตลอดพระชนมชีพของพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระองค์เป็นแบบฉบับของเรา พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ครบครัน และทรงเชื้อเชิญเราให้เป็นศิษย์ติดตามพระองค์ พระองค์ประทานแบบฉบับให้เราปฏิบัติตามโดยการถ่อมพระองค์ ทรงอธิษฐานภาวนาเป็นตัวอย่างการอธิษฐานภาวนา ทรงเรียกร้องให้เราเอาเยี่ยงอย่างความยากจนของพระองค์ โดยยอมรับความขัดสนและการถูกเบียดเบียน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระคริสตเจ้าทรงบันดาลให้เราดำเนินชีวิตของเราในพระองค์ ดังที่พระองค์ทรงดำเนิน และพระองค์ทรงดำเนินพระชนมชีพในเรา โดยการรับสภาพเป็นมนุษย์ เราอาจกล่าวได้ว่า พระบุตรของพระเจ้าทรงร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์แต่ละคน เราได้รับเรียกเพื่อให้มาเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ พระองค์ทรงทำให้เราเป็นเสมือนส่วนต่างๆ แห่งพระวรกายของพระองค์ เราจะได้มีส่วนร่วมการที่ทรงดำเนินพระชนมชีพในสภาพมนุษย์เพื่อเราและเป็นตัวอย่างของเรา
เราต้องพยายามทำให้สถานะและพระธรรมล้ำลึกของพระเยซูเจ้าสำเร็จเป็นจริงในตัวเรา และวอนขอพระองค์บ่อยๆ ให้พระธรรมล้ำลึกเหล่านี้สำเร็จเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ในตัวเราและในพระศาสนจักรสากล เพราะพระบุตรของพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราและพระศาสนจักรทั้งหมดมีส่วนในพระธรรมล้ำลึกเหล่านี้ และทำให้พระธรรมล้ำลึกนี้แผ่ขยายไปในตัวเราและทั่วพระศาสนจักร โดยพระหรรษทานที่ทรงประสงค์ประทานแก่เรา เพื่อเราจะได้ทำให้พระธรรมล้ำลึกนี้บังเกิดผลตามพระประสงค์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า